เสียงฝ่ามือกระแทกใบหน้า พวกแกทำงานกันยังไงวะ พวกแกเฝ้ากันยังไง ถึงให้ตำรวจบุกเข้าไปได้ แกรู้ไหมว่าฉันเสียหายไปเท่าไหร่ และต้องเสียลูกน้องไปตั้งกี่คน เสียงผู้เป็นนายตะคอกเสียงใส่หน้าลูกน้องที่ยืนเรียงหน้ากระดานกันอยู่สามสี่คน นายครับ ตำรวจที่บุกเข้ามา อาวุธครบมือ ทั้งยังมีแต่ตำรวจฝีมือดีทั้งนั้นนะครับ เสียงตบดังขึ้นอีกหนึ่งฉาก ฝีมือดี ถึงมันจะฝีมือดีแค่ไหน แต่พวกแกมีเป็นร้อย ตำรวจมีไม่ถึงสามสิบคน แกปล่อยให้พวกมันจับคนเกือบร้อยไปได้ และที่สำคัญ มันจะเก่งแค่ไหนมันก็ผู้หญิง พวกแกมีแต่ควาย ควาย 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 กันนภัทรพูดพร้อมกับไล่ใช้ฝ่ามือหนาๆฟาดเข้าที่กกหูลูกน้องทีละคน นายครับ พวกผมขอโอกาสแก้ตัว พวกแกได้แก้ตัวแน่ พวกแกไปสืบหาข้อมูลมาว่ามีทางไหนที่เราจะเล่นงานตลบหลังตำรวจได้บ้าง โดยเฉพาะคนที่เป็นคนนำบุก จับแหล่งผลิตใหญ่ของพวกเรา ฉันให้เวลาพวกแกเก็บข้อมูลมาให้ได้มากที่สุด นานแค่ไหนฉันก็จะรอ แต่อย่านานจนพวกแกตายก่อนแล้วกันล่ะ เสียงผู้เป็นนายสั่งเชิงข่มขู่ เสียงเคาะประตูดังขึ้นขัดจังหวะ ประหนึ่งเหมือนเสียงสวรรค์ที่เข้ามาช่วยผู้เป็นลูกน้องที่รอการชี้ชะตากรรมว่าจะอยู่หรือตาย พี่กันคะ พี่กันยุ่งอยู่หรอ คุยธุระอยู่หรอคะ เสียงสวยๆของหญิงสาวที่หน้าตาดูสะสวย รูปร่างอรชรน่าทะนุถนอม ของน้องสาวสุดที่รักของกันนภัทรเอ่ยขึ้น อ๋อ เปล่าค่ะ พี่แค่เรียกลูกน้องมาสั่งงาน กุลมีอะไรหรือเปล่าคะ พี่คุยธุระเสร็จพอดี พวกแกออกไปได้แล้ว อย่าลืมทำตามที่ฉันสั่งล่ะ กันนภัทรคุยกับน้องสาว พร้อมกับปัดมือบอกให้ลูกน้องออกไป กันนภัทรและกุลธิดาเกิดมาในตระกูลของเจ้าของธุรกิจยักษ์ใหญ่ระดับประเทศ แต่โชคร้ายที่ครอบครัวโดนโกงจนล้มละลาย ซ้ำร้ายกว่านั้น พ่อแม่ยังประสบอุบัติเหตุรถคว่ำ เสียชีวิตทั้งคู่ เขาทั้งสองจึงโตมาด้วยการเลี้ยงดูของพ่อแม่อุปถัมภ์ และโตมาด้วยความแค้นต่อคนที่โกงครอบครัว และความเชื่อว่าการตายของบิดาและมารดาไม่ใช่เรื่องของอุบัติเหตุ กันนภัทร จึงทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้ทุกอย่างกลับมา และดูแลน้องสาวคนนี้ให้ดีที่สุด เพราะความคิดที่ว่าเรามีกันแค่สองคนพี่น้อง กุลธิดาสิ่งที่กันนภัทรหวงแหนที่สุดในชีวิต และวันนี้เขาก็ทำได้ มีทุกอย่างเหมือนเดิม ตนและกุลธิดาก็ไม่ต้องลำบากเหมือนที่ผ่านมา เขาพยายามเป็นทุกอย่างให้น้องสาว ทั้งพี่ เพื่อน พ่อและแม่ กุลธิดาจึงไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นเด็กขาดความอบอุ่น กลับกลายเป็นคนที่ร่าเริง จิตใจดีและดูอบอุ่นด้วยซ้ำ กันนภัทรนั่งนึกถึงอดีตที่เลวร้ายในวัยเด็ก และมองน้องสาวที่นั่งยิ้มสดใสร่าเริงอยู่ตรงหน้าในตอนนี้ พี่กันคะ พี่กันว่าที่ไหนดีคะ ที่นี่กับที่นี่ ที่นี่เป็นเกาะค่ะ แต่อันนี้ไม่ใช่เกาะแต่เป็นส่วนตัวเหมือนกัน คุณชอบที่ไหนล่ะ ชอบทั้งสองที่เลยค่ะ งั้นเราก็ไปดูและซื้อมันทั้งสองที่เลยดีไหมคะ จริงนะคะ พี่กันใจดีที่สุดเลย ผู้เป็นน้องสาวกระโดดกอดคอพี่ชายสุดที่รัก ที่จะยอมซื้อบ้านพักต่างอากาศให้กับเธอ ก็เรามีกันอยู่แค่สองคนนี่คะ พี่เคยบอกแล้วไงว่าพี่จะดูแลน้องให้ดีที่สุด และจะทำทุกอย่างที่ทำให้น้องสาวของพี่มีความสุข หนูรู้ค่ะ และก็รู้ว่าพี่กันทำทุกอย่างได้ตามที่พูดไว้ คุณรักพี่กันนะคะ ไม่ต้องมาทำเป็นอ้อนพี่เลยนะ สองพี่น้องนั่งคุยกันภายในห้องรับแขกหัวเราะชอบใจอย่างมีความสุข ผู้กองคะ นี่เป็นข้อมูลของนายกันนภัทรที่ผู้กองให้ฉันไปสืบมาค่ะ นายกันนภัทรเติบโตมากับน้องสาวสองคนด้วยการเลี้ยงดูของพ่อแม่บุญธรรม เพราะพ่อแม่แท้ๆประสบอุบัติเหตุรถคว่ำเสียชีวิตตั้งแต่เขายังเด็ก และตอนนี้เขาก็เป็นเจ้าของธุรกิจเดิมที่เคยเป็นของพ่อแม่แท้ๆของเขา ที่เคยมีข่าวเมื่อหลายปีก่อนที่โดนโกงจนล้มละลายค่ะ อ๋อ และเท่าที่ทราบมานายกันนภัทรจะชอบออกต่างจังหวัดทุกๆสิ้นเดือนด้วยค่ะ และน้องสาวก็เหมือนจะไม่ได้ทำอะไรนะคะ จะมีเห็นเข้าไปในบริษัทบ้าง อ๋อ และเธอจะชอบไปที่ไนท์คลับแห่งหนึ่งที่อยู่ใจกลางเมืองเนี่ยค่ะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นร้านเฟรนคลับ ไปบ่อยมาก วันเว้นวันก็ว่าได้ค่ะ และที่สำคัญคือนายกันภัทรเนี่ย ทั้งรักทั้งห่วงน้องสาวยิ่งกว่าอะไรเลยนะคะ นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้น้องสาวเขายังโสดอยู่แน่ๆ เพราะน้องสาวนางเนี่ยหน้าตาสวยใช้ได้เลยนะคะผู้กอง ผู้หมวดสาวอธิบายข้อมูลตามที่ตัวเองได้ไปหามาอย่างละเอียดหลังจากวางแฟ้มข้อมูลให้กับผู้บังคับบัญชา โอเค ขอบใจมากหมวด คุณนี่หาข้อมูลเก็บรายละเอียดได้ดีมากเลยนะ ฉันนับถือคุณจริงๆ ก็ผู้กองบอกฉันว่าให้ไปหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดนี่คะ รัติการจัดให้ค่ะ <laughs> ขอบใจมาก คุณไปทำงานต่อเถอะ เรื่องนี้ฉันจัดการเอง ได้ค่ะ ฉันขอตัวก่อนนะคะ พูดจบ ผู้หมวดสาวก็โค้งตัวเพื่อเป็นการทำความเคารพ ก่อนจะหมุนตัวกลับเดินออกจากห้องไป หลังจากที่นั่งอยู่ในห้องทำงานทั้งวันจนลืมกินข้าวกินปลา เหลือบมองนาฬิกาอีกทีก็จวนจะสี่โมงเย็น แต่ด้วยเรื่องสำนวนคดีที่ดูยังจะไม่ค่อยน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่ จากการให้ปากคำของผู้ต้องหาและพยาน จึงทำให้ผู้กองสาวนั่งคิดไม่ตกว่าความจริงแล้วเรื่องราวมันน่าจะดำเนินต่ออย่างไร เชิญค่ะเข้ามาได้ ปานระพีเอ่ยอนุญาตให้บุคคลที่เคาะประตู โดยที่ตนยังนั่งมือกุมขมับนั่งคิดไม่ตก เอ่อ ยุ่งอยู่หรือเปล่าคะ เสียงใสๆเอ่ยถาม ปานระพีเงยหน้าขึ้นมองไปยังต้นเสียง ก่อนจะเผลอเผยรอยยิ้มหวานไปให้ ส่วนแขกผู้มาเยือนแค่เห็นรอยยิ้มหวานก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมถึงต้องเขินอายจนหน้าแดงขนาดนี้ด้วย เมื่อกำลังหาคำตอบให้กับตัวเอง แต่ก็ต้องหยุดชะงักไว้ เมื่ออีกคนเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองกำลังเผลอยิ้มออกมา ชักสีหน้ากลับไปเก๊ก เคร่งขรึมเช่นเดิม อะ อ้าว อะไรของเขานะ ขวัญตานึกในใจ อ้าวคุณ มาหาฉันถึงที่นี่มีธุระอะไรหรือเปล่า หรือว่าคุณคิดถึงฉันจนทนไม่ไหวเลยต้องมาหาถึงที่นี่ ขวัญตาก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมต้องเคอะเขินยัยผู้กองขี้เก๊กขนาดนี้ มันก็เป็นแค่คำพูดที่ออกจะฟังดูกวนๆด้วยซ้ำ และเธอก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องพาตัวเองมาที่นี่ เพื่อมาเจอคนที่อยู่ตรงหน้าณตอนนี้ แค่เรื่องรถ ความจริงเธอก็ให้คนขับรถมาเอากลับไปให้แทนก็ได้ ไม่เข้าใจตัวเอง นี่ป้า อย่าหลงตัวเองไปให้มากนักเลย ถ้าฉันไม่มีธุระฉันก็ไม่อยากมาเจอหน้าคุณนักหรอกนะ คนอะไรเก๊กได้ตลอดเวลา ประโยคสุดท้ายพูดเงมงำในลำคอ อะไรนะคุณ เมื่อกี้คุณว่าไงนะ เปล่า ฉันแค่จะมาถามเรื่องลูกสาวฉันอะ ซ่อมเสร็จหรือยัง ลูกสาว อ๋อ รถคุณเหรอ เชิญนั่งก่อนสิคุณ เดี๋ยวฉันเล่าให้ฟัง คุณรีบไปไหนต่อไหม ไม่ค่ะ ขวัญตาพูดพร้อมกับทำหน้าอย่างไม่เข้าใจว่าทำไมหล่อนต้องนั่งรอแค่คำตอบว่าซ่อมเสร็จหรือยังไม่เสร็จแค่นั้นเอง งั้นคุณนั่งรอก่อนนะ ขอฉันเคลียร์สำนวนพวกนี้ก่อนอีกแป๊บเดียวจะเสร็จแล้ว ถึงจะยังไม่เข้าใจว่าปารพีให้เธอรออะไร แต่ขวัญตาก็ยอมนั่งรอแต่โดยดี ปานระพียกแฟ้มงานขึ้นมาอ่านใกล้ๆหน้า เชิงเน้นย้ำข้อความที่ตนไม่เข้าใจ ก่อนจะเอนตัวไปด้านหลังพร้อมกับหมุนตัวไปมาอย่างคนที่กำลังใช้ความคิด คุณ คุณหนูขวัญตา คะ มีอะไรคุณ คนถูกเรียกขานรับขณะที่สายตายังจดจ่ออยู่กับหน้าจอโทรศัพท์มือถือเครื่องหรู ถ้าคุณมีปากเสียงกับใครสักคน แล้วคุณพลาดทำให้เขาตาย และคุณกลัวความผิด คุณจะทำยังไงกับศพ คนที่ถูกถามยังคงใจจดใจจ่ออยู่ที่หน้าจอโทรศัพท์ ก่อนจะตอบอย่างไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก ถ้าฉันกลัวความผิด ฉันก็คงเอาศพไปซ่อนละมั้ง แล้วคุณจะซ่อนยังไง ไม่ให้มีร่องรอยหรือหลักฐานให้ตามตัวคุณได้ คงฝังไว้หลังบ้าน หาต้นไม้กลิ่นแรงๆมาปลูกทับ หรือไม่ก็กระถางต้นไม้ละมั้ง เนียนสุด ส่วนของกลางคงทิ้งไว้กับศพ ฝังไว้กับศพนั่นแหละ แล้วก็คงบิ๊กคลีนนิ่งบ้านครั้งใหญ่ละมั้ง เป็นคุณคุณจะหาเจอไหมล่ะ <laughs> คุณถามทำไมหรอ ผู้ถูกถามยังคงใจจดใจจ่อกับหน้าจอโทรศัพท์เช่นเดิม โดยไม่ได้สนใจคนถามอะไรมากนัก ใช่ ใช่แล้ว ฉันมองข้ามตรงนี้ไปได้ยังไงเนี่ย ขอบใจมากเลยนะคุณ ปานรพีลุกพรวดเข้ามาหาพร้อมกับกุมมือขวัญตาเข้ามาแนบอก เมื่อนึกถึงบ้านที่เป็นสถานที่เกิดเหตุ เอ่อ อะไรเหรอคะ ขวัญตาทั้งตกใจทั้งงงในการกระทำของปานรพี ก็คุณทำให้ฉันนึกออกไง โอเค ฉันว่างแล้ว ปะ ปะ ไปไหนคะ ก็ไปคุยเรื่องรถคุณไง ฉันว่างแล้ว เออเออคุยที่นี่ก็ได้นี่ คุณก็แค่บอกว่าซ่อมเสร็จหรือยังแค่นั้นเอง ความจริงคุณน่าจะบอกฉันตั้งแต่แรกที่ฉันถามแล้วด้วยซ้ำนะ ให้ฉันนั่งรอคุณแค่มาตอบว่าเสร็จหรือไม่เสร็จเนี่ยนะ เสียเวลาฉันเนี่ย ใจเย็นๆสิคุณ ตอนนี้ฉันหิวนึกอะไรไม่ออกหรอก ยังไม่ได้โทรถามช่างเลย คุณไปทานข้าวเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ จะได้โทรถามช่างให้พร้อมกันเลย นะคุณนะ ไปเป็นเพื่อนฉันหน่อย ฉันหิวไม่ไหวแล้ว พูดพร้อมกับจ้องมาที่ใบหน้าหวานๆ เอาอีกแล้ว สายตาแบบนี้อีกแล้ว มันเป็นสายตาที่จะว่าอ้อนก็ไม่ใช่ จะดุก็ไม่เชิง แต่ทรงอำนาจเหลือเกินแก่ผู้ที่เผลอเข้ามาสบสายตาคู่นี้ เหมือนกับฉันในตอนนี้ ที่กำลังจะลังเลว่าสายตาคู่นี้กำลังทำให้ฉันรู้สึกได้หลายอย่างเหลือเกิน รู้ตัวอีกที ตอนนี้ฉันได้มาอยู่ที่ร้านอาหาร พร้อมกับยายป้าขี้เก๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณ เราไปพิสูจน์กันไหม คะ พิสูจน์อะไรของคุณ ก็พิสูจน์ว่าสิ่งที่คุณคิดมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนไง เรื่องอะไรคุณ อย่าบอกนะว่าเรื่องศพ ปานระพีพยักหน้า คุณกลัวไหมล่ะ ถ้ากลัวก็ไม่เป็นไร ปานระพีเอ่ยถามเมื่อเห็นสีหน้าที่ดูจะตะลึงเล็กน้อยของขวัญตา ไม่ไม่ฉันอยากไป ฮะ เอาจริงดิคุณ ปานระพีไม่อยากเชื่อหูตัวเอง จริง ขวัญตาพยักหน้าตอบรับด้วยสีหน้าและท่าทางที่ดูจริงจัง ฉันชอบดูหนังเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มากเลย และฉันก็เคยคิดนะว่าอยากลองไปอยู่ในสถานที่เกิดเหตุดูบ้าง มันคงดูพิศวงหรือคงน่าตื่นเต้นดี ขวัญตาพูดไม่หยุดตั้งแต่ขึ้นรถมา เหมือนเด็กที่กำลังจะไปที่สวนสนุกหรือสวนสัตว์ครั้งแรก แล้วทำไมคุณถึงคิดว่าคนร้ายจะทำแบบนั้น ตอนที่ฉันถามคุณ ฉันก็จำมาจากในหนังไงคุณ มันเป็นหนังเกาหลีอะ แล้วฉันคิดว่าคดีเนี่ยเนียนที่สุดแล้วตั้งแต่ฉันเคยดูมา ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคุณหนูขี้เหวี่ยงอย่างคุณน่ะ จะชอบดูหนังอะไรแบบนี้ นี่คุณฉันก็คนคนหนึ่งที่มีสิ่งที่ชอบเหมือนคนอื่นนั่นแหละ และมันจะดีมากถ้าคุณเรียกฉันแล้วไม่มีคำว่าขี้เหวี่ยง กว่ารถจะมาจอดถึงหน้าคฤหาสน์หลังใหญ่ เวลาก็ล่วงเลยจนเกือบสองทุ่ม ขอบคุณมากเลยนะคุณ ขอโทษด้วยที่รบกวนคุณ ปานรพีกล่าวกับคนตัวเล็ก ก่อนที่หล่อนจะลงจากรถไป ไม่เป็นไรหรอกคุณ สนุกดี ขอบคุณที่มาส่งนะ ฉันเข้าบ้านก่อนละกัน เอ่อ คุณหนูขวัญตา ปานรพีร้องเรียก เมื่ออีกคนลงจากรถกำลังหันหลังเดินไป คะ เอ่อ ฝันดีนะคะ ผู้กองสาวอ้ำอึ้งก่อนจะพูดออกไปอย่างเขินอาย โดยที่ไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมถึงอยากจะพูดออกไป และทำไมต้องอายที่จะพูด คนฟังถึงกับหน้าแดงเมื่อได้ยินดังนั้น ก่อนจะหันหลังเดินเข้าบ้านไปโดยที่ไม่ตอบอะไร